สวัสดีครับทุกคนผมบ่าวอุดรคนผือนะพี่น้อง มื้อนี้ผมก็จะพา มานะผมก็จะมาเว้าเรื่องนะเงินเดือนครับผมเฮ็ดงานอยู่ประเทศอิสราเอลครับพี่น้อง ว่าได้ได้เดือนหนึงนั้นได้หลายปานใดครับผม เดือนหนึงครับ เดือนหนึงได้รับเงินเดือนจากเช็คครับผม ที่มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศอิสราเอลแหละพี่น้อง ว่ามันคุ้มบ่ครับผม ที่ไกลจากบ้านไกลจากกันนะ ประเทศเฮามาเฮ็ดงานไกลต่อไกลเลยพี่น้อง แต่ละเดือนนะครับผมว่าได้เท่าใดครับพี่น้อง แต่ว่าหน้าร้อนนี่ก็มันก็สิได้ได้หลายกว่าหน้าหนาวแหน่จักหน่อยครับผม แต่ว่าหน้าหนาวนี่มันก็สิได้ บ่หลายปานใดครับพี่น้องเพราะว่ามัน งานมันสิบ่ค่อยมีครับผมนะครับ หน้าหนาวงานจะบ่ค่อยมี แต่ว่าแต่ละเดือนก็หน้าร้อนนี่ก็สิได้หลายจักหน่อยหนึงแหละครับพี่น้อง แต่ว่างานที่ผมอยู่นี่มันจะเป็นงานของ งานของโมชาบครับผมบ่แม่นงานคีบูตครับ งานคีบูตนี่นี่เป็นงานของพวกคล้ายๆว่า เขาเจ้ารวมตัวกันครับผมรวมตัวกัน เข้ากลุ่มคล้ายๆคือบ้านเราก็คือ สหกรณ์แหละครับผมสหกรณ์ แต่ว่าโมซาบนี่คือว่า นายจ้างแหละครับนายจ้างในหมู่บ้านธรรมดาแหละครับผม ถ้าคำว่าคีบูตนี่มันสิเป็น เขาเจ้ารวมตัวกันครับผมรวมตัวกันจับเป็นกลุ่มครับ จับเป็นกลุ่ม นั่นเงินมันก็สิดีแหน่จักหน่อยครับผม แต่ว่าผมนี่ก็ได้ใบสลิปไปแล้วครับพี่น้องผมก็อยากใบสลิปมาให้เบิ่งครับผม ว่าได้หลายปานใดครับพี่น้องนะครับ นี่ครับใบสลิป นี่พี่น้อง แต่ละเดือน นี่ครับผม นี่ครับใบสลิปของผมของบ่าวอุดรคนผือเลยครับพี่น้อง นี่ครับได้ เพิ่นก็ให้เขาเจ้าจ้างเป็นรายชั่วโมงครับผม ชั่วโมงหนึงนี่ก็ สามสิบสองเซเกลครับผมนะครับพี่น้อง สามสิบสองเซเกล วันนี้เดือนหนึ่งนี่ผมก็จะได้เฮ็ดอยู่ ประมาณสองร้อย ห้าสิบแปดครับผม สองร้อยห้าสิบแปดชั่วโมงครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับสองร้อยห้าสิบแปดชั่วโมง วันนี้เขาเจ้าก็จะมาหักค่า ค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สแหละครับผม ค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊ส แต่ละเดือนครับพี่น้องนะครับ แต่ละเดือน ที่ผมเฮ็ดผมเฮ็ดงานได้ทั้งเดือนนี้เดือนนี้คิดได้อยู่ประมาณ เจ็ดพันนี่พี่น้องเจ็ดพัน เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ดเซเกลครับผมนี่ครับพี่น้อง นะครับ ยังบ่หักเลยครับพี่น้องนะยังบ่หัก วันนี้เขาจะมาหักเลยครับมาหัก มาหักค่าแก๊ส ค่าแก๊สค่าน้ำเนี่ยครับพี่น้องนะครับ ค่าแก๊สค่าน้ำ แล้วก็ค่าบัตรประกันสังคมอิหยังนั่นแหละครับผมนะครับ ค่าบัตรประกันสังคมแหน่แล้วก็ค่าแก๊สค่าน้ำแหน่ครับผม รวมทั้งเบิดนี่หักนี่เป็นอยู่ หก หกร้อยสามสิบเก้าเซเกลครับผมนี่ครับพี่น้อง รายการที่หักครับผม วันนี้ เราเหลือที่ได้รับนี่ครับพี่น้องนะครับ เหลือที่ได้รับนี่ก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดพัน สองร้อย เจ็ดพันสองร้อย สองเซเกลครับผมนี่พี่น้องนี่ครับ จำนวนที่ที่ได้รับครับผม แต่ว่าก็ แต่ว่าก็เอาไว้ซื้อกับข้าวกับน้ำพ่อพี่น้องเอาไว้ซื้อกับข้าวกับน้ำก็อยู่ประมาณ อยู่ประมาณสองพันแหละครับผมสองพันเซเกล ก็จะได้ส่งบ้านอยู่ประมาณห้าพันแหละพี่น้องห้าพันห้าพันสองร้อยแหละครับผม เป็นเงินไทยก็ อยู่เรทเก้าแหละพี่น้องเรทเก้าต่อบาทครับผม ก็จะได้อยู่ประมาณห้าหมื่นแหละพี่น้องห้าหมื่นแหละครับต่อเดือน นี่ครับพี่น้อง ต่อเดือน เพราะว่าค่ากับข้าวกับน้ำค่าครองชีพอยู่อิสราเอลก็แพงเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ แต่ละเดือนใบใบสลิปแต่ละเดือนครับผม ก็สิได้ ก็สิได้ประมาณนี้แหละครับพี่น้องนะครับ เขาเขาเจ้าจ้างเป็นรายชั่วโมงชั่วโมงละสามสิบสองเซเกลครับผมนะครับ แล้ววันนี้ก็อัน เดือนหนึ่งก็ได้เฮ็ดสองร้อยห้าสิบแปดชั่วโมงนะครับ แต่ว่าก็ แต่ว่าก็ได้ประมาณนี้แหละพี่น้องจากไกลบ้านไกลเมืองเรามาเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศก็ได้นี่ครับผม เดือนหนึ่งก็ได้บ่หลายหรอกครับได้ส่งบ้านก็เดือนอยู่ประมาณ ประมาณห้าหมื่นแหละครับผมเพราะว่าเราก็ไปซื้อกับข้าวกับน้ำก็สองพันละค่ากับข้าวมันแพง เนี่ยครับผม เนี่ยครับ เฮ็ดงานนี่ของผมนี่มันเป็นงานของ โมซาบเลยครับผมเถ้าแก่ผมอะสวนมะเขือเทศครับพี่น้อง นี่ครับผม สวนมะเขือเทศ เบิ่งเด้อพี่น้องกันไผสิมาก็ได้ครับ นะครับ เฮ็ดงานอยู่ประเทศอิสราเอลนี่เขาเจ้าบ่ได้จ้างกัน เป็นรายเดือนเด้อครับผม เขาเจ้าจ้างเป็นรายชั่วโมงครับแต่ว่ากรมแรงงานเขาเจ้า เขาเจ้าว่าจ้างเป็นรายเดือนเดือนหนึ่งห้าพันสามร้อย ห้าพันสามร้อยเซเกลครับผม ต่อมาแล้ว นายจ้างเขาเจ้าจ้างเป็นรายชั่วโมงครับ ชั่วโมงละสามสิบสองเซเกลเหรอครับพี่น้องนะครับ ชั่วโมงหนึ่งสามสิบสองเซเกล แล้วก็เฮ็ด เดือนหนึ่งก็ได้เฮ็ดแค่สองร้อยห้าสิบแปดชั่วโมงหนึ่งครับผมนี่ครับพี่น้องเดือนหนึ่ง ได้สองร้อยห้าสิบแปดชั่วโมง แล้วก็ รวมมาเบิดก็สิได้อยู่นี่พี่น้อง ได้อยู่ประมาณ เจ็ดพันแปดครับผมเจ็ดพันแปด สี่ร้อยสิบเอ็ดเซเกลครับผม เราก็มาหาค่าน้ำ ค่าน้ำค่าไฟค่าเจ็ด ครับบัตรประกันสังคม นี่ครับก็อยู่ประมาณ หกร้อยสามสิบเก้าเซเกลครับพี่น้อง แล้วก็ที่เหลือที่ได้รับก็อยู่ประมาณ นี่ครับ เจ็ดพันสองร้อย สองเซเกลครับผม แล้วก็ เอาไว้ซื้อข้าวกับน้ำก็อยู่ประมาณสองพันแหละครับพี่น้อง ก็ได้ส่งแค่ห้าพันครับส่งบ้าน เป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณห้าหมื่นแหละครับผม นะครับ แต่ละเดือน ถ้าเขาบ่ได้คิดว่าเขาส่งบ้านเนาะ ครับเจ็ดพันสองร้อย สองเซเกลนี่ก็อยู่เป็นเงินไทยก็อยู่ประมาณเจ็ดหมื่นแหละครับพี่น้องเจ็ดหมื่นต่อเดือนครับผม เขาก็ต้องมาหาค่า ซื้อกับข้าวกับน้ำครับซื้อกับข้าวกับน้ำ ไว้กิน ประจำวันเขาเหรอพี่น้องนะครับผม นี่ครับไปเฮ็ดงานประเทศอิสราเอลกับเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องนะครับ ว่ามันคุ้มบ่ครับผมไกลจากบ้านไกลจากเมียงเข้ามานะครับ ไกลจากบ้านไกลจากเมียงเข้ามาแล้วก็มาเฮ็ดงานก็ได้ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง นะครับ เบิ่งเอาครับผมไปขี่ม้าก็ได้ครับผมนะครับ บัตรสลิป นี่แหละพี่น้อง นี่สวนมะเขือเทศด้วยครับผม นี่พี่น้องสวนมะเขือเทศ อยู่ภาคใต้อิสราเอลครับ นะครับ ก็สิถือว่าได้ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง แต่ว่าหน้า หน้าร้อนก็สิได้เฮ็ดโอหลายแหน่จักหน่อยครับผมหน้าร้อนก็ถ้าเฮ็ดก็สิได้อยู่ประมาณแปดพันล่ะครับผมแปดพัน นี่หน้าหนาวครับพี่น้อง พี่น้องสวนมะเขือเทศที่ที่ผมเฮ็ดครับผมนะครับ สวนมะเขือเทศด้วยครับผม เห็นไหมน้อง สวนมะเขือเทศ ตัวเฒ่าแก่ผมนี่ก็มีหลายสวนอยู่ครับผมนะครับ แต่ละสวนก็สิมีอยู่ประมาณ ประมาณอยู่ ห้าไร่หกไร่แล้วบางบางใหญ่สุดก็สิบไร่แล้วครับผมต่อสวนครับพี่น้องนะครับผม นี่ครับ เบิ่งเด้อไผสิไปเฮ็ดงานสวนมะเขือเทศอยู่อิสราเอลก็ได้ครับผม นะครับ ดินทรายเลยครับเนี่ย ดินทรายแต่ว่า ปลูกมะเขือเทศเนี่ยอย่างงามลูกใหญ่เลยครับผมนะครับ เบิ่งลูกพี่น้องพุ่นนะ โอ้ แตะลูกใหญ่ นี่ครับ แต่ว่าก็ใส่รถฉีดยาบำรุง อาทิตย์ละเที่ยแหละครับพี่น้องนะครับรถฉีดยาสเปรย์ยา ฉีดยาบำรุงมันให้มันลูกใหญ่ครับผมแล้วก็ให้มันลูกดกครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งรถแต่ละร่อง โอ้คุณนะ